อ่า ย่อไว้ย่อไว้ เดี๋ยวส่องก่อน บ้านข้างหน้าเราจะไปคบ
ก็แบบซ้ายมือ
ไอ้เหี้ยใครเอากระสกกระสโคบคูณสี่ไปวะ หยุด
มีอยู่แล้วอ่ะ
รถมา
เฮ้ยบ้านหลังนู้นมีคนซ้าย
รถมาไอ้เหี้ย โอ้ย
มีคน
บอกรถมารถมา
ไม่เห็นนี่เยี่ยมไม่ได้ยิน
รถต่ำเดี๋ยวรถต่ำ อายุโดนรถต่ำว่ะ เหี้ย
แฟดไปไหนแล้ววะ
แม่เรียกมั้ง
แม่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอ้ยมันมันขึ้นไอเนี่ยวอลลิ่งวะ
อะไรคือโลดต่ำ
รถต่ำไอ้เหี้ยไม่ไม่มึงไม่เข้าใจคำว่าต่ำนะ
ขึ้นเตือนอะไรสีเหลืองวะเนี่ย
มองต่ำนะ
ตรงไหน
กดออกมาแล้วมันขึ้นอัปเดต